Bonjour, bonjour à tous, bienvenue à Papillon World. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Aujourd'hui c'est Saint-Valentin วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ แล้วก็เป็น Joyeux de Anniversaire de mariage ของคริสกับคุณพี่ด้วยนะคะ ครบรอบแต่งงานไปในตัวด้วย เพราะว่าที่เลือกวันนี้นะหรอ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากไปกว่านี้เลยค่ะ นอกจากคุณพี่เป็นคนขี้ลืมค่ะ ก็เลยแต่งงานวันวาเลนไทน์ค่ะ จะได้จำได้ว่าเป็นวันแห่งความรักแล้วก็ครบรอบแต่งงานด้วยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะหรอ มีอะไรคริสอะบอกตามตรงนะ คือแบบไม่รู้เลยจริงๆ เพราะว่าคุณพี่เงียบมากๆ แล้วก็ถามแล้วว่า วันนี้จะไปไหนหรือเปล่า จะทำอะไรหรือเปล่านางบอกไม่มีอะไรที่ทุกวันแบบ วันนี้เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งเพราะฉันรักเธอทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่คริสก็ขอทำ vlog นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็ครบรอบแต่งงานค่ะ ก็ถือซะว่ามาดูกิจกรรมในวันนี้ละกัน เพื่อนๆดูข้างหลังคริสนะเห็นไหม คือวันนี้ที่มักเซยพายุเข้าฝนตก 100% ฝนตก 100%เพราะฉะนั้น วันนี้ก็คือไม่น่าที่จะออกไปข้างนอกเลยอะคือบรรยากาศไม่ดีอะ เพราะฉะนั้นคริสเนี่ยตอนนี้มีนัดกับ training นะคะ จะเข้าคอร์ส training กันตอนเที่ยงตรงค่ะ โดยประมาณ เดี๋ยวคริสก็จะเข้าฟิตเนสก่อน แล้วหลังจากนั้นจะไปทำอะไรก็ตามคริสมาดูกันแล้วกันนะคะ มาดูกิจกรรมในวันวาเลนไทน์ของคริสและคุณพี่กันค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากๆเลยนะทุกคน โอ้ยฝนหยุดตกแล้ว แต่ก็บรรยากาศก็โอเคนะคะ ตกแบบพรำๆนะ แต่ก็โอเคนะทุกคน ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงแล้วนะคะ ร้านอาหารปิดหมดแล้วค่ะ คริสกับคุณพี่เนี่ย ก็เลยมาสั่ง Fruits de mer ทานกันค่ะ เดี๋ยวจะเอากลับไปทานที่บ้านนะคะ Fruits de mer ร้านนี้นะคะ ก็คือร้านเจ้าประจำที่อยู่ตรงถนนพราโดแถวบ้านค่ะ คือชาวหมักเซยเนี่ยยังไงก็ต้องเคยทานร้านนี้นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากเลยนะ มีรูปหัวใจให้ด้วย เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ ได้มาแล้วสำหรับมื้อเที่ยงของเราสองคนนะคะ งำงำงำ มื้อกลางวันกับคุณพี่ค่ะ ขอทานของโปรดกันนะคะ ของโปรด Fatigué fatigué ขาดไม่ได้เลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ว้าว super super ส่วนคุณพี่เขากินกับบิสกตค่ะ แล้วก็กินกับมายองเนส อันนี้คือไข่ปลาค่ะ ของโปรดคุณพี่เรียกว่าบูจาดนะคะ ขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะทุกคน ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะ อยู่ดีคุณพี่ก็บอกว่าไปแต่งตัวอุ้ยตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้จะพาไปไหนด้วยนะคะ ห้ามถามห้ามอะไรทั้งสิ้นให้ไปแต่งตัวอย่างเดียวค่ะ ขออนุญาตไปแต่งตัวกันนะคะทุกคน ขอไปแต่งตัวกันนะแล้วเจอกันนะแล้วเจอกัน Oh my god, oh my god วงมาลี So big surprise. Talk something.
Eh ben, c'est le jour de notre anniversaire de mariage et j'ai fait un petit cadeau à ma femme, un petit bouquet de fleurs. On en a acheté un aussi hier, mais un nouveau petit bouquet de fleurs et surtout un joli cadeau. Voilà.
Merci beaucoup ค่ะ darling ขอบคุณมากมากๆค่ะ ตัวใจชมดีนะคะ I love you ก่อนขอบคุณค่ะ รับก่อน ดอกไม้คุณพี่ให้ ก่อนหน้านี้คุณพี่ให้มาแล้วนะ ให้ Dior คุณพี่ซื้อ Dior มาให้แล้ว แล้วก็คุณพี่ก็ให้
Voilà, ouvre, ouvre ça.
cadeau นะคะอ๋อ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  อุ้ย
Ouais.
เดี๋ยวแกะเลยเหรอ
Allez, vas-y, oui.
เห็นแบรนด์แล้ว
Calme-toi, calme-toi.
คือการได้ my hand สิ darling เออล่ะ เอ๋ย ดูสิ มีลูกโป่งไว้ด้วยล่ะโอ้ อ่ะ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  Merci darling ไม่จูก่อน I love you, I love you. If don't have gift, I do love you นะ darling. Merci ค่ะโอ้ย I put maintenant เลย
Mais oui.
You put for me. โอ้โหเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆ big surprise Comment fait?
Tiens. Comment on fait? Je sais pas du tout.
คือ แบรนด์นี้
On m'a pas montré.
อะต่อแบรนด์นี้มันจะยากนิดนึงว่าล่ะกำซะมันจะล็อกดีนะคะ โอ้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 ยอีขอบคุณมากค่ะ darling โอ้ย so beautiful ว่าล่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Allez, chérie, allez, prépare-toi.
แล้วก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะค่ะทุกคนคริสเดินทางมาถึงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่ามันเป็น theater นะคะ ไม่เคยมามาก่อน อยู่ในมักเซยนี่แหละค่ะโอ้คนต่อแถวเต็มเลยนี่คือเข้ามาใน theater แล้วนะคะ คุณพี่รู้ว่าคริสชอบฟังเปียโนมากเลยโอ้ล่ะละมันคือ Candlelight ค่ะทุกคน มันมืดมากเลยนะ ถ่ายวิดีโอลำบากนิดนึงตอนนี้คริสกับคุณพี่นั่งอยู่หน้าเลยนะคะ รอคอนเสิร์ตเริ่มค่ะ แบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะ ชอบมากๆเลยคุณพี่อิเลไทชสำหรับพามาดูเนาะ ตามมาดื่มด่ำกับความโรแมนติกของคริสและคุณพี่นะคะ ค่ะเพื่อนทุกคนจบคอนเสิร์ตแล้วนะคะ How you feeling, darling?
Super.
C'est super เลยค่ะนักเปียโนชื่อ comment il s'appelle นะอิลิก อิลิกเนาะ
Eric Katz.
วิอิลิกัสโหแบบเล่นดีมากเล่นแบบนิ้วพริ้วสุดๆเลยนะคะ แต่ก็แบบถ่ายวิดีโอไม่ได้เนาะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์เขาก็อนุญาตให้ record นิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนทุกคนขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตาม vlog ของคริสจนจบ นี่คริสกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เกือบเที่ยงคืนแล้วแบบเพลียมากๆเลย ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะพรุ่งนี้ต้องลุยงานต่อกับคุณพี่ค่ะ Au revoir, à la prochaine สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน
Come with me and we will fly together
To a place where we can.
Love forever.
Take my hand and we will see tomorrow. Only joy and no more tears of sorrow. A love I never knew until I found you. I promise that I do believe that dreams come true. Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true. In this moment filled with deep emotion, hold me tight. You'll feel my true devotion. A love I never knew,
Love I never knew
until I found you.
Until I found you.
I promise that I do believe that dreams come true. Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true. Believe that dreams come true.
Welcome everybody. May I introduce myself? My name is Crystal Popiang. I have two daughters. She name is Wawa and Prada. I live in Bangkok. I came to France to join with my boyfriend Patrick. Yes.
Now is boyfriend.
Now it's on.
Gone now.
We fight too long time to approve visa and we got it. We met in January in Bangkok and I meet him. We have in touch every day. I'm so happy. I'm so happy to be here with him and everybody. For his birthday, we sign a pact for common life. Pax.
Pax.
Pax. Pax. Pax. Sign Pax. Yeah, PACS. Pax. For common life and a new life start for us. Okay, I'm so happy to meet family, meet Patrick's family and friends. Yeah. I hope you all will enjoy this great moment for us. Thank you. Thank you for my Patrick. Thank you everybody. I love you.
Thank you.
Bravo, bravo. Vous avez tous compris?
Allô, allô.
Bienvenue, bienvenue à tous. Je voudrais me présenter. Mon nom est Cristal Popian. J'ai deux filles qui s'appellent Prada et Wawa. Wawa.
Wow.
J'habite à Bangkok. Je suis venu en France pour rejoindre mon boyfriend Patrick. Nous avons beaucoup bataillé pour avoir un visa, mais nous l'avons eu. Nous nous sommes rencontrés à Bangkok et depuis ce jour-là, nous sommes restés en contact tous les jours. Je suis vraiment très, très, très heureuse d'être ici avec vous pour son anniversaire et pour le PACS que nous avons signé mercredi chez notre amie Agnès Banoun.
Joyeuse Pâques.
Le jour de son anniversaire. Le jour de mon anniversaire. Ce qui fait que je ne l'oublierai jamais, parce que le problème des hommes, c'est souvent d'oublier des dates importantes. Voilà. Donc une nouvelle vie s'offre à nous. Je suis très heureuse de rencontrer la famille de Patrick et ses amis. J'espère que vous allez profiter de ce grand moment. Et je vous remercie à tous. Je vous aime.
Bravo.
Alors maintenant, elle voudrait vous remettre un petit cadeau de Thaïlande qu'elle a ramené pour les invités.
You can decorate yourself.
Voilà, vous pouvez décorer. Alors
For
ça peut être une natte, ça peut
go to the beach.
À la plage.
Up to you.
Vous pouvez l'utiliser pour beaucoup d'occasions.
C'est pour les hommes et les femmes ou que les femmes?
Ça peut être un drap de bain, une natte.
Espagnol.
J'espère qu'il y en aura beaucoup. Non, non.
Voilà,
ça c'est pour la famille
d'abord.